ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดปากบารา ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล ในวันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาชมในส่วนของรายละเอียดลึกๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยก็ออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิม หลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าเจอทางช่อง YouTube อื่นๆ ฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ หรือจะเป็นการฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันนะครับ 0993154905 หรือจะฝากข่าวไว้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ นะครับข่าวฟรีๆครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลงานต่างๆนะครับคือประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีๆหรือจะเป็นในส่วนของข่าวงานศพงานแต่งงานบวชงานเลี้ยงน้ำชางานขึ้นบ้านใหม่งานโน่นนี่นั่นครับหรือจะเป็นในส่วนของการร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ มีความเดือดร้อนจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะฝากข่าวมาประชาสัมพันธ์ได้ หรือจะฝากข่าวมาช่วยให้ด่าให้ก็ได้เช่นกันนะครับมีหลายรูปแบบครับฝากมาครับฝากให้ช่วยด่าฝากให้ช่วยประชาสัมพันธ์ฝากให้ช่วยดำเนินการไปถึงหน่วยงานราชการนู่นนี่นั่นนะครับหรือพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเรื่องใดเนี่ย สามารถที่จะฝากข่าวมาได้เลยนะครับฝากด่าก็ได้เช่นกันครับด้วยความยินดีนะครับเรามีสื่อโซเชียลอีกมากมายครับแล้วก็มีหลายๆท่านพร้อมที่จะแชร์ไปหลายๆท่านพร้อมที่จะเอาไปโพสต์ด่าให้ด้วยอีกทางหนึ่งอันนี้ก็คือขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ กัลยาณมิตรนะครับที่ ช่วยกันในส่วนนี้นะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับถ้าต้องการจะติดต่อโฆษณาครับ 0993154905 อันนี้คือสามารถติดต่อมาที่ผมโดยตรงกันได้เลยนะครับ30 เทป 1,000 บาท หรือจะเป็นแบ่งเป็นเทปนะครับ1เทปก็100 บาทก็ได้นะครับลงสัก1เทปหรือ2เทปก็ได้เลยนะครับเทปละ100 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเอาทีเดียว30 เทปเนี่ยก็ 1,000 บาทนะครับ30 เทป 1,000 บาท ถ้าเทปย่อยๆก็คือเทปละ100 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะร่วมกัน ลงโฆษณากันได้เลยนะครับหรือฝากข่าวประชาสัมพันธ์ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือสังคมในส่วนนี้กันอยู่นะครับ มาถึงของเรานะครับสำหรับในเทปหลักๆของเราเทปนี้ก็คือขอเชิญทุกท่านเนี่ยร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2567 ที่วัดปากบาราอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับ จะทำการทอดกฐินกันในวันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 นี้ครับซึ่งตรงกับแรม 5 ค่ำเดือน 11 นะครับก็ไปร่วมทอดกฐินสามัคคีที่วัดกันได้เลยนะครับวัดเนี่ยพื้นที่ของวัดเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเล็กๆนะครับพื้นที่ไม่ได้กว้างขวางมากนะครับแต่มีความร่มรื่นครับเงียบสงบร่มรื่นดีนะครับคือบรรยากาศดีมากเลยครับ นะครับแล้วก็อยู่ติดคลองนะครับอยู่ติดคลองตรงนั้นนะครับแล้วก็คุณผู้ชมครับไปเที่ยวชมที่วัดกันได้นะครับไปสักการะแม่พญานาคนะครับที่เรือนะครับไปขอโชคขอลาภขอพรกันได้เลยนะครับก็ช่องเนี้ยหลังจากที่เทปรายการ The Code Secret ของอาจารย์โอเล่ออกอากาศไปนะครับแล้วก็มีประชาชนเนี่ยถูกเลขท้าย2ตัว59ของงวดวันที่1ตุลาคม2567ที่ผ่านมานะครับก็มีประชาชนนะครับก็ไป ที่วัดกันตลอดสายนะครับมีประชาชนเนี่ยไปที่วัดกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยครับมีไปกันทุกวันนะครับประชาชนไปกราบสักการะประชาชนไปเยี่ยมชมวัดนะครับแล้วก็ประชาชนไปร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับเพราะว่าเราจะทำการสร้างโบสถ์สร้างอุโบสถนะครับซึ่งทางวัดเนี่ยยังไม่มีนะครับเราก็เลยจัดทอดกฐินแล้วก็ รับ ร่วมบุญนะครับเพื่อที่จะนำเงินทั้งหมดเนี่ยมาใช้ในการสร้างโบสถ์ให้กับทางวัดปากบารานะครับที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้คุณผู้ชมได้ดูในส่วนของบรรยากาศภายในวัดนะครับที่ผมไปบันทึกเทปแบบฉบับชาวบ้านชาวบ้านนะครับคือไปบันทึกเทปแบบง่ายๆนะครับให้กับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ต้องรอชมอีกทีหนึ่งนะครับทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมครับผมบันทึกเทปไว้แล้วนะครับแล้วก็รอออกอากาศนะครับคิดว่าน่าจะออกอากาศวันนี้14ตุลาคม2567ถ้าวันนี้ไม่ได้ออกอากาศก็อาจออกอากาศในส่วนของวันพรุ่งนี้15ตุลาคม2567นะครับ แต่น่าจะออกอากาศหลักๆวันนี้แหละนะครับน่าจะออกอากาศวันนี้ของ14ตุลาคม2567น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆหรือช่วงค่ำๆนะครับที่จะออกอากาศเทปที่ไปถ่ายแบบบ้านๆฉบับบ้านๆนะครับที่วัดปากบาราอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารกันได้เลยนะครับกับบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 672 745 7921 นะครับนี่คือเลขที่บัญชี 672 745 7921 นะครับหรือจะติดต่อสอบถามกับเบอร์โทรศัพท์ของทางวัดก็ได้เช่นกันนะครับ 0871580769 นะครับนี่คือเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อกับทางวัดซึ่งบัญชีเนี่ยจะเป็นบัญชีชื่อว่าวัดปากบาราเลขที่บัญชี 672 745 7921 นะครับเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบุญกฐินในครั้งนี้กันได้เลยนะครับเพื่อนำเงินมาสมทบทุนในการสร้างโบสถ์สร้างอุโบสถของทางวัดนะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในที่เป็นรูปภาพนะครับที่ผมไปถ่ายมา ตอนที่เข้าไปบันทึกเทป เที่ยวชมวัดที่วัดปากบารานะครับผมไปบันทึกเทปแบบฉบับชาวบ้านแบบธรรมดาธรรมดาฉบับชาวบ้านนะครับนี่คือเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเจอป้ายยินดีต้อนรับจาก ทางวัดปากบารานะครับแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปบูชาแม่พญานาคกันได้ด้วยนะครับที่เรือนะครับแล้วก็เลขเด่นเลขดังของทางวัดนะครับก็ยังลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชมลุ้นกันต่อครับ เลข659นะครับเมื่อเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมีพระ พุทธรูปนะครับนี่ครับ นี่ครับภายในวัดนะครับอันนี้คือเข้ามาด้านในวัดนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือบรรยากาศอันนี้ตรงนี้คือกองอำนวยการนะครับคือคุณผู้ชมจะติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆเนี่ยก็สามารถติดต่อทางกองอำนวยการได้เลยนะครับคุณผู้ชมเข้าจากประตูหน้าวัดปุ๊บวิ่งตรงเข้ามาครับเข้ามาเรื่อยๆก็จะเจอกับกองอำนวยการเลยนะครับที่อาคารตรงนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนนี้นะครับก็คือดังที่บอกกับคุณผู้ชมไปนะครับว่าจุดที่บูชาสักการะบูชา แม่พญานาคตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เรือนะครับนั่นครับเรือตรงนั้นครับก็คือเลขเด็ด คือ659นะครับตรงนี้ครับ นี่ครับนั่นครับเลขเด็ดครับ659นะครับ นี่ครับลุ้นกันอีกหลายๆงวดเลยนะครับ สำหรับเลข659เลขเด็ดเลขดังเลขเด่นเลขดังของทางวัดนะครับกับทางวัดปากบารานะครับนี่ครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตรงนี้คือกรมหลวงชุมพรนะครับก็ทางวัดก็มีด้วยนะครับซึ่งจะหันหน้าออกทางคลองนะครับหันหน้ามาทางคลองซึ่งฝั่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นคลองนะครับเป็นคลอง จะมีเรือของชาวบ้านอยู่ด้วยนะครับตรงนั้นครับ นะครับนี่คือในส่วนของทางวัดปากบารานะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมบุญทอดกฐินกันได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ วันที่ 22 ตุลาคม 2567 นี้นะครับ ส่วน ในส่วนของการทอดกฐินของวัดอื่นๆนะครับช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงของการทอดกฐินนะครับวันที่ 27 ตุลาคม 2567 นั่นก็คือร่วมทอดกฐินสามัคคีกันที่วัดปัณรสารามหรือวัดผัง 15 อยู่ที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับทำบุญผ่านบัญชีธนาคารของวัดปัณรสารามครับเป็นบัญชีธนาคารธกส.เลขที่ 02 021 714 2503 นะครับนี่คือเลขที่บัญชีของวัดปัณรสารามครับต่อมาจะเป็นการทอดกฐินของวัดเขาน้อยนะครับที่ตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับในวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2567 นี้ครับ หลายๆท่านที่ต้องการจะร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารของวัดเขาน้อยครับเลขที่บัญชีของธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดเขาน้อยนะครับเลขที่บัญชี 910 084 5795 นะครับย้ำเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่งครับบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดเขาน้อยเลขที่บัญชี 910 084 4 5795 นะครับนี่คือเลขที่บัญชีของวัดเขาน้อยสามารถที่จะร่วมบุญกันได้เลยในการทอดกฐินสามัคคีนะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับกดติดตามทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับแล้วก็รอเทปที่จะออกอากาศก็คือเทปที่ไปบันทึก เทปของเที่ยวชมวัดปากบาราที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับเป็นการบันทึกเทปแบบง่ายๆนะครับแบบบ้านๆนะครับเอาแบบบ้านๆเนี่ยเรียกกันแบบง่ายๆนะครับว่าบันทึกเทปแบบง่ายๆนะครับบันทึกเทปแบบบ้านๆนะครับเพื่อที่จะ พาคุณผู้ชมนะครับไปชมภายในบริเวณวัดปากบาราอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับก็ในเทปนี้ฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะปิดเทปก็คือว่าขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2567 นะครับ เพื่อนำเงินมาสมทบทุนในการสร้างโบสถ์นะครับสร้างโบสถ์สร้างอุโบสถนั่นแหละใช่ไหมครับสร้างโบสถ์นะครับณวัดปากบาราครับในวันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 นะครับตรงกับแรม 5 ค่ำเดือน 11 คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารกันได้เลยนะครับเป็นธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 672 745 7921 นะครับเป็นชื่อบัญชีวัดปากบาราโดยตรงเลยนะครับเลขที่บัญชี 672 745 7921 นะครับนี่คือในส่วนของการทำบุญทอดกฐินสามัคคีที่วัดปากบาราครับถ้าคุณผู้ชมได้โชคลาภจากเลข 659 นะครับฝากคุณผู้ชมช่วยทำบุญกับทางวัดด้วยก็แล้วกันนะครับตามกำลังศรัทธาก็แล้วกันนะครับถ้าคุณผู้ชมได้โชคลาภจากเลข 659 ไม่ว่าจะเป็นงวดไหนก็ตามแต่นะครับถ้าคุณผู้ชมซื้อแล้วได้โชคลาภจากเลข 659 นะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วย ทำบุญกับทางวัดด้วยนะครับเพื่อนำเงินมาสมทบทุนในการสร้างโบสถ์กันต่อไปนะครับวัด พื้นที่เล็กๆนะครับพื้นที่เล็กๆนะครับก็ คือเอาง่ายๆก็คือมันเล็กกว่าหมู่บ้านของเรานะครับพื้นที่ของวัดเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับแต่ก็ มีความสงบนะครับเงียบสงบดีครับร่มรื่นนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปเที่ยวชมกันได้นะครับแล้วก็คุณผู้ชมนะครับฝากคุณผู้ชม ช่วย กดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะครับรับชม เทปบันทึก การไปเที่ยวชมของวัดปากบารากันด้วยนะครับทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมครับเป็นการบันทึกเทปแบบฉบับบ้านๆนะครับบันทึกเทปแบบง่ายๆฉบับบ้านๆครับนำเที่ยวชมภายในบริเวณวัดปากบาราที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับตำบลปากน้ำ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปร่วม เที่ยวชมวัดกันได้เลยนะครับฝากประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวชมวัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็ร่วมทำบุญกันได้ครับไหว้สักการะไหว้บูชาแม่พญานาคนะครับ ตรงที่เรือตรงนี้นะครับ แล้วก็เลขเด็ดเลขดังนะครับ ของวัดปากบาราก็คือ 659 นะครับสำหรับเทปนี้ฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับ สำหรับเทปนี้สวัสดีครับ